คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
รักแท
ขอนำคุณผ่านป้ระตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักเช่นเคยนะคะรายการด้วยรักมาพร้อมกับความรักความห่วงใยพร้อมกับความคิดถึงส่งผ่านมาทางคลื่นวิทยุแห่งนี้และช่วงเวลาเดียวกันนี้โดยดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้ผลิตและสร้างสรรค์รายการด้วยรักนั่นเองค่ะหวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะคะหลายครั้งในชีวิตของเราเราชอบตัดสินแล้วก็ตำหนิติเตียนผู้อื่นหรือเปล่าเขาบอกว่าการที่เราชอบตัดสินหรือว่าตำหนิติเตียนผู้อื่นนั้นเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุคือการมีทัศนคติที่เคร่งครัดการยึดถือพระคัมภีร์เป็นเหมือนข้อปฏิบัติการมีจิตสำนึกในเชิงยกตนข่มท่านการมีความคิดคำพูดการกระทำที่โน้มไปในแง่ลบและสาเหตุอื่นๆเราอาจจะถือว่าปัญหาดังกล่าวนี้คืออาการหนึ่งของ อ่าความบาปแห่งการเย่อหยิ่งก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อเรามาทักทายกันที่เพลงนี้กันก่อนค่ะ
ฉันเคยท้อแท้ อ่อนแอในหัวใจหยุดคิดถึงวันใหม่จนใจฉันเสื่อมโทรมฉันเคยสิ้นหวังสิ้นพลังไร้สุขสม หมกมุ่นกับความช้ำตรง คืนคมจนดูน่าอาย แต่นี้ต่อไป ฉันจะไม่หวั่นไหว แต่นี้ต่อไป ฉั นจะไม่อ่อนแอ จะไม่ท้อแท้จะดูแลตัวเองให้ดี จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ จะคิดและทำวันใหม่ ให้ดีกว่าเดิมจะอยู่จะทน ซ่อมแซมเพิ่มเติมปรับปรุงสร้างเสริมความคิดสิ่งดีๆ จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ ปรับปรุงหัวใจให้ยิ่งใหญ่สุดสวง จะมีความรักให้สรรพสิ่งทั้งปวง แม้เวลาเลยล่วงจะไม่ท้อเลย ฉันเคยท้อแท้ อ่อนแอในหัวใจถึงวันนี้วันใหม่ฉันจะไม่เหมือนเดิมฉันเคยสิ้นหวังสิ้นพลังสร้างเสริม วันนี้จะไม่เหมือนเดิม ฉันขอเริ่มใหม่อีกคน แต่นี้ต่อไป ฉันจะไม่หวั่นไหว แต่นี้ต่อไป ฉันจะไม่อ่อนแอ จะไม่ท้อแท้จะดูแลตัวเองให้ดี จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ จะคิดและทำวันใหม่ ให้ดีกว่าเดิมจะอยู่จะทน ซ่อมแซมเพิ่มเติมปรับปรุงสร้างเสริมความคิดสิ่งดี จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ ปรับปรุงหัวใจให้ยิ่งใหญ่สุดสวง จะมีความรักให้สรรพสิ่งทั้งปวง แม้เวลาเลยล่วงจะไม่ท้อเลย ฉันจะไม ไม่ท้อเลย ฉันจะไม่ท้อเลย
คุณผู้ฟังคะเราไม่ควรแม้แต่จะตัดสินตัวเองนะคะดังนั้นอย่าไปตัดสินผู้อื่นเลยเขาบอกว่าเวลาแห่งการพิพากษาจะมาถึงอย่างแน่นะคะแน่นอนและพระเจ้าจะทรงเป็นผู้พิพากษาตัดสินความเราทั้งหลายทุกคนในหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สามถึงห้า แล้วก็คนที่ชอบตัดสินผู้อื่นเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเห็นถึงความจำเป็นที่เราต้องสำแดงความเมตตาการยกโทษไม่ใช่การตำหนิติเตียนนะคะขอให้เราพิจารณาดูเรื่องของพระเยซูคริสต์กับหญิงที่ถูกจับนะคะในขณะล่วงประเวณีในยอห์นบทที่แปดข้อที่หนึ่งถึงสิบสองหรือในพระธรรมมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบห้า ก็ว่าเมื่อท่านยืนอธิษฐานอยู่ถ้าท่านมีเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใดจงขอโทษให้ผู้นั้นเสียเพื่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะโปรดยกความผิดของท่านด้วย เราต้องมองข้ามความผิดพลาดล้มเหลวนะคะของคนอื่นพยายามที่จะมอง ให้เห็นถึงศักดิ์ศรีที่มาปรากฏในชีวิตของเราถ้าเรายังไม่ได้รับพระเยซูหรือว่าต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราก็ให้เราอธิษฐาน ใช้ฤทธิเดชของพระวิญญาณนะคะช่วยได้ในการในเรื่องของการยกโทษนะคะและสิ่งที่สำคัญให้เรามองข้ามความผิดของเขาไปคุณผู้ฟังคะพระเจ้ายังสร้างเราไม่เสร็จฉันใดพระองค์ก็ยังสร้างผู้อื่นไม่เสร็จฉันนั้นไม่ว่าจะเป็นในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสองหรือยอห์นบทที่แปดข้อที่เจ็ดแม้แต่ลูกาบทที่หกข้อที่สี่สิบเอ็ดกล่าวไว้ว่าเหตุไฉนท่านมองดูผงที่ในตาพี่น้องของท่านแต่ไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่านท่านก็ไม่รู้สึกฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างให้เราวางใจในพระเจ้าที่จะจัดการกับพฤติกรรมของผู้ที่ชอบตัดสินพิพากษานะคะให้เราคัดค้านท่าทีที่ชอบตัดสินติเตียนอย่างจริงจังด้วยให้เราอธิษฐานขอรับการยกโทษถ้ามีท่าทีที่ชอบตัดสินหรือว่าติเตียนเกิดขึ้นให้รู้ว่าเราสามารถที่จะอธิษฐานขอการยกโทษแก่ผู้ที่ชอบก่อความรำคาญแก่เราหรือแม้แต่ตัวเราเองนะคะก็ควรที่จะยกโทษให้กับคนคนนั้นด้วยให้เรากล่าวถึงความรักและก็สันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าและที่สำคัญพระเจ้าต่างหากที่จะเป็นผู้พิพากษาไม่ใช่ตัวของเราค่ะ
เมื่อฉันเห็น เธอยืนร้องไห้กลางสายฝน ดังคนสิ้นใจเธอไม่เหลือใคร คอยเคียงข้างกายไม่มีแล้ว เหลือตัวคนเดียว คนไม่มีความหมาย ดังสายฟ้า ลงกลางหัวใจแหลกสลาย กลายเป็นน้ำตาฟ้าลงโทษมา ทำให้ครอบครัวเธอแตกร้าว ไปคนละทาง หากในโลกนี้เธอไม่มีใคร โปรดจงจำไว้ ยังมีฉัน ที่ยังคงรักเธอ เข้าใจ อยากให้เธอรับบาย กับฉันเคยเจ็บมาเหมือนเธอ เหมือนกัน สิ่งที่เธอรู้สึกนั้น ฉันเข้าใจ อดทนไว้ เธอมีค่าพออย่าท้อแท้ จะเป็นกำลังใจไม่ทอดทิ้งเธอ เดินเคียงข้างเธออย่าหวั่นไหว หัวใจเดียวกัน หากในโลกนี้เธอไม่มีใคร โปรดจงจำไว้ ยังมีฉัน ที่ยังคงรักเธอ เข้าใจ อยากให้เธอรับได้
กับฉัน เคยเจ็บมาเหมือนเธอ เหมือนกัน สิ่งที่เธอรู้สึกนั้น ฉันเข้าใจ ที่ยังคงรักเธอ เข้าใจ อยากให้เธอระบาย กับฉัน เคยเจ็บมาเหมือนเธอ เหมือนกัน สิ่งที่เธอรู้สึกนั้น ฉันเข้าใจ
คุณผู้ฟังคะในแต่ละวันนะคะให้เราลองหาวิธีที่จะช่วยเหลือคนที่ถูกนะคะถูกเขาตัดสินหรือว่าตำหนิ ถ้าเราอ่านในพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงสามเป็นประจำทุกวันนะคะก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และให้เราลองเขียนข้อดีต่างๆ ที่เราเห็นในชีวิตของคนที่เขาเคยตำหนิเราจากนั้นเนี่ยให้เราหาโอกาสที่จะนำข้อดีเหล่านั้นไปชมเชยเขา ในพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสองก็กล่าวว่าอย่ากล่าวโทษเขาพระพระเจ้าจะไม่ทรงกล่าวโทษท่านเพราะท่านทั้งหลายจะกล่าวโทษเขาอย่างไรพระเจ้าก็จะทรงกล่าวโทษท่านอย่างนั้นและท่านตวงเขาด้วยทนานอันใดพระเจ้าก็ได้ทรงตวงท่านด้วยทนานอันนั้น คุณผู้ฟังคะการดำเนินชีวิตของเราการพูดที่ดีต่อกันไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย และเป็นพระพรของพระเจ้านะคะ แล้วก็พร้อมนะคะพระพรของพระเจ้าพร้อมที่จะเทลงมาสู่ชีวิตของเราเช่นเดียวกับรายการด้วยรักพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับคุณผู้ฟังเสมอสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์นะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้กับคุณฟังได้รับพระพรตรงนี้ คุณผู้ฟังที่ฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็สามารถที่จะติดต่ออย่างรายการทีมงานรายการด้วยรักของเราได้นะคะเข้าไปที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม นะคะสำหรับ เว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติก็เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี นะคะ แล้วสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะศึกษาเรื่องราวพระคำของพระเจ้าผ่านทางไปรษณีย์ก็เขียนชื่อที่อยู่นะคะส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะเมื่อเราได้รับจดหมายของท่านแล้วเราก็จะส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ส่งให้คุณถึงบ้านนะคะโดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและทางทีมงานก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านพร้อมที่จะให้คำปรึกษาก็กดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ดค่ะ
อยากบอกเธอ ไม่รู้ดีไม่ดี อยากบอกเธอว่ารักเธอเท่าไหร จะไม่มีอะไรไหนเทียบได้เท่ารักของฉันที่ให้เธอ อยากบอกเธอ ทำไมฉันรักเธอ และมีเธอคนเดียวในหัวใจ เมื่ออยู่กับเธอใจฉันช่างเป็นสุขก็เพราะเป็นเธอคนเดียวให้เธอหมดใจอะไรให้เธอหมดอย่างที่ไม่เคยให้ใคร ให้เธอไปแล้วหมดใจที่มีอยู่เพื่อเธอคนเดียวตลอดไป อยากบอกเธอ ว่ารักเธอเท่าไรอยากบอกเธอว่ารักเธอทั้งใจ ไม่ว่าวันนี้วันไหนหรือเมื่อไร จะรักเพียงเธอคนเดียว อย่างเธอคงไม่มีอีกแล้ว
คุณผู้ฟังคะพระเจ้าบอกกับเราว่าให้เรามองคนอื่นในแง่ดีอย่าไปกล่าวโทษพิพากษาคนอื่นเราไม่มีสิทธิ์นะคะสิ่งที่เรามีสิทธิ์ที่จะทำก็คือให้เราอธิษฐานต่อเขาหากเขาทำผิดต่อเราให้เรามองในส่วนดีของกันและกันอย่ามองที่ข้อเสียเพราะทุกคนมีทั้งดีและไม่ดีฉะนั้นให้เรามองส่วนที่ดีซึ่งกันและกันเราต้องมองข้ามความผิดพลาดความล้มเหลวของคนอื่นอย่าไปตอกย้ำซ้ำเติมนะคะเขาบอกว่าไม้ล้มอย่าข้ามนั่นก็หมายถึงว่าเมื่อคนใดคนหนึ่งเจอกับปัญหาอย่าไปซ้ำเติมเขานะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะให้เราช่วยเหลือเขาโดยการหนุนน้ำใจซึ่งกันและกันอธิษฐานเพื่อเขาให้เขามีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไป น่าเสียดายค่ะเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วนะคะอย่าลืมให้เรามองดูสิ่งต่างๆด้วยสายตาฝ่ายพระวิญญาณให้เราวางใจในพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นผู้จัดการกับพฤติกรรมของเราที่ชอบตัดสินผู้อื่นให้พระเจ้าทรงยกโทษให้กับเราและสิ่งที่สำคัญคือพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้พิพากษาไม่ใช่ตัวของเราลากันไปก่อนนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่าเธอตอนนี้อยู่แห่งไหนเธอรู้มั้งไหมใครคนนี้อยากเห็นหน้าเมื่อลมหนาวพัดมารู้สึกสั่นหัวใจ อยากมีเธอนอนกอดแนบกาย ท้องฟ้าก็สวยงามพระอาทิตย์ตื่นสายพระจันทร์นั้นหายไป หายไปถึงหลังบ้านดอกหญ้าก็เริ่มบานอากาศช่างแสนดีอยากให้เธอมาอยู่ตรงนี้ คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆเธอนั้นน่ะคิดถึงฉันบ้างไหม อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่ ฉันคงสุขใจ เธอมีความหมายมากกว่าใครๆน้ำเนื้อเริ่มไหลมา น้ำฟ้าเพิ่งผ่านไป เด็กน้อยเล่นวิ่งไล่แมงปออยู่หน้าบ้านต้นไม้สองข้างทางปล่อยกลิ่นหอมชื่นใจ อยากให้เธอได้มาชื่นชม ท้องฟ้าก็สวยงามพระอาทิตย์ตื่นสายพระจันทร์นั้นหายไป หายไปถึงหลังบ้านดอกหญ้าก็เริ่มบานอากาศช่างแสนดีอยากให้เธอมาอยู่ตรงนี้ คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆเธอนั้นน่ะคิดถึงฉันบ้างไหม อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่ฉันคงสุขใจ เธอมีความหมายมากกว่าใครๆ คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆเธอนั้นน่ะคิดถึงฉันบ้างไหม อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่ ฉันคงสุขใจ เธอมีความหมาย คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆเธอนั้นน่ะคิดถึงฉันบ้างไหม อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่ ฉันคงสุขใจ เธอมีความหมายมากกว่าใคร ดาดาดีดา ดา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  ดาดีดาดีดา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  ดาดีดาดีดาดาดา
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอก แค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติ เธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย